สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอัปเดตข่าวแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดมาฝากกันประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆตอนต่อไปนะคะ
ที่จะต้องประชุมกรรมการสบสด้วยเช่นกันครับที่จะได้เยียวยากลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้ ส่วนข้อที่ 7 ก็จะทุกจังหวัดครับอันนี้ก็ให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ดูแลการตั้งจุดตรวจด่านตรวจจุดสกัดเพื่อคัดกรองการเดินทาง อย่างที่ว่านะครับว่า คำสั่งถึงแม้จะ ออกมามาตรการอะไรอย่างไรแต่มาตรการที่จะต้องมีก็ ต้องใช้ทางกฎหมายนะครับนั้นความ รอบคอบของการเขียนกฎหมายก็เพื่อที่จะได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้กฎหมายนั้นอย่างถูกต้องด้วยก็ต้องขอน้อมรับในทุกเสียงที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเพิ่งออกแล้วทำไมเห็นแรงงานต่างๆออกไปมากมายแล้วนะครับอันนี้ก็โดยเจตนาของกฎหมายก็อยากจะให้ตั้งอยู่กับที่แต่ยังไงก็ตามแต่นะครับคนเราอยู่ในเมืองไทยเราก็มีอิสระเสรีกันพอสมควรแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับณตอนนี้มีออกข้อกำหนดฉบับนี้ก็ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับการออกข้อกำหนดก็อยากให้ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือข้อกฎหมายคือข้อกฎหมายเราก็ไม่อยากจะให้ใครได้รับโทษจากอย่างนี้นะครับเจตนาของเราคือออกมาเป็นกติกาเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างดีในสังคมซึ่งมาตรการที่สำคัญที่สุดก็ต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนผมรับทราบเลยนะครับว่ากระทบต่อหลายๆคนแต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องหาทางช่วยกันในการที่จะลดการระบาดแล้วก็ความเจ็บไข้ได้ป่วยของทุกๆคนในประเทศไทยนะครับอันนี้ ข้อที่ 7 นี้จะโยงไปที่จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งเราคงได้ทราบข่าวนะครับพอปิดโรงเรียนทางด้านสอนศาสนาก็จะมีการกระจายไปอีกหลายจังหวัดเพราะฉะนั้นตรงนี้มาตรการของ4จังหวัดชายแดนใต้ก็จะมีความเข้มข้นถึงตรงนี้นะครับก็จะต้องมีทั้งการแสดงบัตรประชาชนการ มีใบอนุญาตต่างๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะต้องเดินทางทั้งหลายนะครับซึ่งก็ เป็นความ รอบคอบในการที่ต้องออกข้อกำหนดออกมาเพื่อที่จะดูแลเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ครับ ส่วนการคมนาคมการเดินทางเข้าออกของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ว่านี้ก็ต้องมีการตั้งจุดตรวจอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือด้วยนะครับ แล้วก็เส้นทางอื่นๆจังหวัดอื่นๆนะครับก็เป็นข้อที่3ย่อยตรงนี้นะครับก็อยากจะให้มีการดำเนินการอาจจะมีความไม่สะดวกในการเดินทางของพี่น้องประชาชนบ้างนะครับเพราะว่า เราก็ไม่อยากจะปิดล็อกดาวน์ของทั้งประเทศเหมือนอย่างที่เราเคยมีมาหรือเคอร์ฟิวเพราะว่าทำให้การดำเนินชีวิตของเรายุ่งยากมากๆนะครับแต่ไงก็ตามแต่นะครับก็การมีจุดตรวจอาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกไม่สบายก็เพื่อที่จะได้ให้ท่านได้เตือนว่า ลดการเดินทางให้ได้มากที่สุดนะครับใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารยกเว้นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันอะไรทั้งหลายเหล่านี้นะครับหรือถ้ามีหลายคนถามถ้าไปฉีดวัคซีนล่ะได้ไหมอันนั้นเจอคนมากกว่า20 คนอีกนะครับรวมกลุ่มกันทั้งมากอันนั้นถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับการควบคุมป้องกันโรคก็ท่านยังไปได้นะครับไปในส่วนที่เขาให้การบริการฉีดวัคซีนจะนัดกันไปเป็นร้อยเป็นพันก็ถ้ามีใบนัดมีอะไรทั้งหลายก็ท่านก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับการ ป้องกันควบคุมโรคสามารถทำได้ ส่วนเรื่องของการปราบปรามผู้กระทำผิดในข้อ 8 นะครับ อันนี้ก็เป็นอำนาจเจ้าหน้าที่นะครับโดยเฉพาะการลักลอบเล่นพนันมั่วสุมยาเสพติดอะไรทั้งหลายเหล่านี้ก็ขอท่านได้โปรดอย่าทำเลยนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับรวมถึงข้อ 9 work from home การทำงานใน ที่ตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักของท่านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อลดการเดินทางก็ขอความร่วมมือด้วยแล้วก็ที่ข้อที่ 10 คือกิจกรรมทางสังคม ลดการจัดงานสังสรรค์จัดเลี้ยงหรืองานรื่นเริงนะครับ งดเลยนะครับอันนี้ขอความร่วมมือนะครับเป็นเวลาอย่างน้อยก็30 วันนะครับอันนี้ก็ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันอันนี้ทั้งประเทศเลยนะครับจะได้ช่วยกันในการที่จะลดการแพร่กระจายผ่านละอองฝอยจากการที่นั่งโต๊ะเดียวกันทานอาหารด้วยกันซึ่งก็เป็น ช่องทางของการติดเชื้อครับผมครับ แล้วก็มีสรุปที่จะกล่าวถึงนะครับ เมื่อ สายวันนี้นะครับทางท่านผอ.สบส.นะครับ ในตำแหน่งของผอ.สบค.ด้วยเช่นกันนะครับท่านก็ได้เรียกประชุม คณะกรรมการนะครับของสบส.นะครับผมก็ได้รับมอบหมายให้เกริ่นนำเบื้องต้นนะครับว่าเดี๋ยวท่านผอ.สบส.คงได้มาให้ข่าวด้วยนะครับเบื้องต้นก็คือพอออกข้อกำหนดข้อ ฉบับที่ 25 ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีผลกระทบต่อใครนะครับก็นำผลกระทบของคนกลุ่มนั้นมาเยียวยานะครับ ที่พูดคุยกันก็คือผู้ประกอบการนะครับที่มีคน ที่ต้องปิดกิจการใน 6 จังหวัดนะครับอันนี้มีจำนวนถึง 697,315 คนนะครับก็ไปดูตามที่ขึ้นทะเบียนไว้กับทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในระบบประกันสังคมอันนี้ได้รับการเยียวยาเลยครับเพราะว่าได้ลงทะเบียนกันไว้แล้วอันนี้ก็จะได้รับการเยียวยายกตัวอย่างเช่นก็คือ ได้ 50% ของรายได้ เช่นแรงงานเนี่ยบอกให้หยุดก็หยุดแล้วก็อยู่ในแคมป์นั่นนะฮะเดี๋ยวให้ตังค์เขานะครับโดยเอา 50% ของค่าแรงนะครับให้ พูดง่ายๆจ้างให้อยู่เฉยๆอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทอันนี้เบื้องต้นที่ว่าไว้นะครับ แล้วโดยเฉพาะถ้า กลุ่มนี้นะครับเป็นประกันสังคมเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยเนี่ย รัฐบาลจะเพิ่มให้อีก 2,000 บาทอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับส่วนถ้าไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมล่ะนะครับก็ให้ไปลง ขึ้นทะเบียนซะนะครับภายในระยะเวลา1 เดือนแล้วก็จะได้นะครับส่วนถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนนะครับเพราะว่าบางคนไม่มีลูกจ้างตัวเองทำเองทำอะไรเองนะครับพวกหาบเร่แผงลอยเมื่อเช้านี้ก็พูดคุยกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ไปขึ้นทะเบียนในแอปถุงเงินนะครับผ่านโครงการคนละครึ่งก็จะได้ด้วยมีรายละเอียดอีกเยอะแยะหลายอย่างทีเดียวครับเดี๋ยวยังไง ในช่วง คงอาจจะคู่ขนานกันตรงนี้หรือสายกว่านี้นะครับ ท่านผู้ผอ.นะครับสบส.คงจะได้มีการแถลงข่าวให้ทุกคนได้รับทราบส่วนเรื่องของที่มีประเด็นก็คือกรณีของร้านอาหาร จัดข้ออาหารขึ้นมาแล้วยังมาคุยกันนะครับว่าที่เป็นข่าวคราวว่าเขาเตรียมอาหารแล้วเตรียมวัตถุดิบแล้วเนี่ยแล้วมาบอกให้ปิดในวันจันทร์อย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปิดนะครับสั่งให้เทคโฮมได้นะครับแต่ถ้า มีประเด็นมีปัญหา เนี่ยก็ยังคุยกันอยู่นะครับว่าขอให้ทางสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างกับสมาคมภัตตาคารอาหาร ภัตตาคารและอาหารนะครับขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการใช้บริการของภัตตาคารร้านอาหารย่อยๆแม่ค้า แผงลอยแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยจัดอาหารให้กับแรงงานก่อสร้างที่เขาอยู่ในไซต์งานนั้นเพื่อเขาจะได้อยู่เฉยๆเนี่ยรอรับเงิน นะครับได้ทราบว่าทางกระทรวงแรงงานก็อาจจะจ่ายเป็นช่วงๆให้นะครับอาจจะทีหนึ่งช่วง5 วัน 7 วันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพื่อที่เขาจะได้อยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีวัตถุดิบทั้งหลายที่เตรียมไว้ก็จะได้ใช้ประโยชน์ณตรงนี้ก็พยายามคุยกันในรายละเอียดเพื่อที่จะดูแลเยียวยาทุกๆท่านนะครับผมเองในฐานะที่อยู่ในสบคนะครับก็ได้รับทราบข้อมูลก็มารายงานตรงนี้ครับครับผมแจ็คมีคำถามไหมครับ
ครับวันนี้ก็มีคำถามฝากมาจากทั้งสื่อออนไลน์ทั้งสื่อมวลชนหลายสำนักขออนุญาตเริ่มที่คำถามเกี่ยวข้องกับข้อกำหนดตามฉบับที่ 25 เรื่องของการควบคุมแรงงานก่อสร้างก่อนแล้วกันนะครับมีสอบถามเข้ามาครับว่ามาตรการคุมเข้มดังกล่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยหมายถึงโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่หรือว่าหมายรวมไปถึงการรีโนเวทการต่อเติมการตกแต่งตามห้างสรรพสินค้าตามอาคารบ้านเรือนต่างๆกลุ่มเหล่านี้เนี่ยต้องระงับต้องหยุดการก่อสร้างด้วยหรือไม่ครับเพราะว่าหลายคนก็มองว่ากลุ่มเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายในการควบคุมครับ
ครับตามเจตนาของกฎหมายก็ คงจะไม่สามารถแจกแจงได้ว่าคนกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนเพราะว่าถ้าเป็นแรงงานก็ล้วนแต่มีความเสี่ยง ก็อาจจะ ทำงานที่หนึ่งพักที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอย่างนี้กันเรื่อยๆถ้ายังมีการทำงานอยู่ก็อาจจะเป็นแหล่งการแพร่กระจายโรคนะครับทางคณะกรรมการที่ปรึกษาของทางสบคก็ยังเน้นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเนี่ยนะครับไปมาหาสู่กันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สื่อความหมายว่าเป็นทุกส่วนนะครับทั้ง สัญชาติไทยและก็แรงงานต่างด้าวต้องขอให้หยุด พักกันสักพักหนึ่งก่อนนะครับอย่างน้อยก็30 วันตามเจตนาของข้อกำหนดนี้ออกมาครับ
ครับมีสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับข้องกับตัวเลขการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา มีการตั้งข้อสังเกตว่า 2-3 วันที่ผ่านมาตัวเลขการฉีดวัคซีนค่อนข้างจะน้อยหรือเปล่าและแบบนี้เราจะสามารถฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหรือเปล่าครับ
ครับอย่างที่ได้รับทราบกันมานะครับวัคซีนไม่ได้มาล็อตใหญ่ๆทีเดียวจะค่อยๆทยอยมาซึ่งบางครั้งมามากก็ความ ศักยภาพของบางที่ที่ฉีดก็จะมาได้1วันก็ฉีดหมด1วันได้เลยนะครับแต่ว่าบางที่ก็จะกระจาย การฉีดออกไปให้ลดหลั่นจำนวนของคนที่ รับนัดก็จะกระจายกันไปอันนี้แล้วแต่ที่แต่วัคซีนล็อตล่าสุดที่จะเพิ่งมาเนี่ย25 26ก็คือช่วงของปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับเชื่อว่าภายในต้นสัปดาห์นี้ก็ท่านก็ที่มีนัดอยู่ก็ได้รับการ เรียกตัวให้ไปฉีดวัคซีนก็ขอความกรุณาท่านได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ไปรับวัคซีนตามที่ได้รับนัดหมายด้วยครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ